ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไป ต่อสายรถจักรยานไฟฟ้ากันนะครับ ซึ่งเป็นสกูตเตอร์นะครับลูกค้าก็เอามาให้ช่วย wiring สาย ซึ่ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับงาน ไอ โอ ที เท่าไหร่ แต่ว่า คันนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ากล่อง controller นะครับมันมีการพัฒนาไปเยอะนะครับ ปัจจุบันก็ สามารถปรับจูนได้ด้วยคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ผมก็เออเพิ่ง เพิ่ง wiring สายดูแล้วก็มีการจูนนะครับ ปรับรอบมอเตอร์ได้กำหนดได้เกียร์หนึ่งเกียร์สองจะให้ความเร็วเท่าไหร่ ปรับไฟได้นะครับ ไฟใช้ไฟเท่าไหร่ แล้วก็ไฟต่ำเท่าไหร่ให้ตัดไฟลดเหลือเท่าไหร่ให้ ให้ปรับ speed ลงมาเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่ง ซึ่งในอนาคตมันก็จะสามารถนำมาต่อยอดนะครับในระบบ ไอ โอ ที หรือว่าใช้เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับในการช่วย นะครับ ซึ่ง โดยด้วยที่ว่าเทคโนโลยีนะครับของแบตเตอรี่มันก็มีการพัฒนาของ controller ก็มีการพัฒนา ซึ่งผมมองดูแล้วก็มาแชร์นะครับกันว่า เป็นไอเดียว่าอนาคตมันมันจะต้องมีอะไรที่มาลงตัวกันได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวก wireless นะครับ เชื่อมต่อไร้สายนะครับ LoRa ต่างๆ เอ็น บี ไอ โอ ที นะครับ รถรถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้านะครับ eco car ต่างๆนะครับ มันจะต้องมีระบบเทคโนโลยีตัวนี้เข้าไปผสมผสานทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมทำให้เกิดความทันสมัย นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราก็ไป ดูการ wiring สายการไล่สายนะครับของมอเตอร์ต่างๆนะครับนะครับไปดูกันนะครับ ก็ test เรียบร้อยแล้วครับผม ครับ อันนี้เราก็ทำการไล่สาย wiring กันใหม่นะครับ กล่อง Votol นะครับ ห้าสิบ เอส โดยไล่จาก step พื้นฐานไปก่อนนะครับ แบตเตอรี่บวกลบสายมอเตอร์ Hall sensor แล้วก็ไล่สายคันเร่ง แล้วก็สายสวิตช์กุญแจนะครับ นี่นะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อเราปิดแล้วบิดล้อไม่หมุนนะครับ แต่เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตว่าล้อเราหมุนกลับหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการจูน นะครับเพราะว่ากล่อง Votol นี้เขาสามารถจูนได้นะครับ ปรับค่าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะจูนกันยังไงนะครับ ครับ อันนี้ มอเตอร์รุ่นนี้นะครับเป็นตัว สามพันสองร้อย วัตต์ นะครับ เมื่อ ผมได้กลับเฟสนะครับ angle Hall shift แล้วนะครับ มันก็ ยังหมุนไม่ถูกทางนะครับล้อกับ ในโปรแกรมนะครับ ก็เลยตัวนี้นะครับ แก้โดยการต้องสลับสายด้วยนะครับ ต้องเอาสายสีน้ำเงิน กับสีเหลืองสลับกันนะครับ แล้วก็ มาเซตที่ ติ๊กที่ Exchange Hall Y Color Yellow Blue นะครับ แล้วก็ Angle Shift จะเป็น หกสิบ นะครับ ตัวนี้ของผมใช้ค่านี้นะครับ แล้วก็สลับสายอย่างนี้ก็ทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ไล่มาเกือบครบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีสายคันเร่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ล็อก speed ได้นะครับในโปรแกรม นี่ผมก็จูนไว้คร่าวๆอ่านะครับ เดี๋ยวก็จะไล่สายเกียร์ให้ลูกค้าต่อนะครับ เดี๋ยวสายเกียร์นะครับ สายเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์ medium แล้วก็ high นะครับ ครับ อันนี้ก็ทำการจูนนะครับ กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ของจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ Modify นะครับ คันนี้สีฟ้านะครับ ในเพจแรกนะครับ เราก็จะตั้งแบตเตอรี่ของลูกค้าเป็น หกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ Over Voltage นะครับ ก็คือไฟเต็มนะครับ หกสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ Under Volt ห้าสิบห้า Soft Under Volt ก็คือเมื่อ หกสิบ ก็จะวิ่งแบบประหยัดพลังงานลงมานะครับ แล้วก็กระแสก็ ห้าสิบห้า เก้าพัน หน้าที่สองนะครับ ก็ current limit ไว้ที่ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เรามีการเซตรอบไว้ไม่ให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าแล้วก็มีการ set speed นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์ middle แล้วก็เกียร์สามนะครับตัวนี้ก็มอเตอร์นะครับ สิบห้า pole นะครับ แล้วก็มีการสลับนะครับเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ angle shift angle ก็ หกสิบ นะครับ แล้วก็กับขั้วของมอเตอร์นะครับ ที่กล่อง controller นะครับทำให้ล้อหมุนถูกทางนะครับแล้วก็พวกสถานะเบรกอะไรก็ปกติหมดนะครับ สถานะเบรกต่างๆนะครับ แล้วก็ speed นะครับ อันนี้ใช้ที่หน้าจอนะครับ เกียร์หนึ่งก็ปรับเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สามก็แรงสุดนะครับ ปรับที่หน้าจอนะครับ เกียร์หนึ่งสองสามเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ